สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี หลานน้อยอุ้งครับ เอาผมมาพบสองชิดเมืองอาจชาแนลนะครับพี่น้องมื้อนี้ ผมเป็นว่างจากการไทยอีหลานะครับกันเลยมา ดักหนูครับพี่น้องดักหนูนี่ดักหนู มื้อนี้มากับพันแจ็คครับพี่น้องพันแจ็คมื้อนี้สิ ทำงานบูบูนี่พันแจ็ค มื้อนี้ได้ ได้บ่วงหยังมามื้อนี้
กับฝ่าผ้าครับ
กับผ้าผ้า
อืมวงเดือน
กับวงเดือนครับ
จับตายอย่างเดียวครับ บ่มีเวลาหลายมื้อแล้วต้องต้อง <laughs>
มื้อนี้ก็หมายก็ พอมีพอมีอยู่ครับขี่ก็
ต้องงามอยู่ขี่เก่า ขี่เก่าครับอืมขี่เก่า
หมันไปมันมันครับพี่น้องนี่ครับทางมันก็มีทางอยู่นี่ครับ
คือว่า จับตายเลยครับเพราะว่าบ่ได้มาบ้านหลายมื้อหรอก
ทางแลนครับแปลนอยู่ครับพี่น้องนี่
เป็นเหี้ยข้าวโพดเด้อ
นี่ไม้หนึ่งครับพี่น้องนี่เป็นเนื้อเยื่อข้าวโพดครับพี่น้อง
เป็นเหี้ยข้าวโพด หนูก็มันมีแต่หนูตีนต่ำมันล่ะ
หนูตีนต่ำ
หนู หนูเลี้ยกินเขาหนูขี้เก่า ก็เลยมาบ้านมาซองเลยมา ก็เลยมาหางเบิ่งครับพี่น้อง จังว่ากันเด้อได้บ่ได้ก็ได้
จะได้จะได้ถือหางจะหางบ่มื้อนี้
ลองเบิ่งหมันไผมันมันเอาแนวหมู่นี้
นี่ครับทางครับแปลนอยู่ครับเป็นหนูน้อยหนูตีนต่ำครับพี่น้องนี่ ครับไปเบิ่งไม้สองเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาพอไม้สองครับนี่ครับ
ไปสวยงาม
ทางบักแปลนเลยครับพี่น้องแต่มันหนูน้อยหนูตีนต่ำครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยทางลงไปหน้านี่ สีมันบ่ครับเมืองแรงนะครับ ไม้ซองครับพี่น้อง อันนี้เป็นเป็นช่องหมอลำนะครับพี่น้องก็เลยมื้อนี้มา ดักหนูเป็นทีแรกแล้วครับพี่น้อง
มาบ้านโดนๆ มันจำซอยกันด้วย
มันไผมันมันครับพี่น้องหนูอยู่หู
โอ้เห็นมันน้อยไอ้ ไปเนาะ จำซอยกันเด้อ
นี่ เดี๋ยวต่อเลย ครับพี่น้อง ไม้นี่ แปดหลานเลยครับนี่ พี่น้องเรียกมันบ่
ปวดนะ
หนูมันตัวตัวตัวใหญ่หรอกครับพี่น้องหนูติงตำ หนูตัวหน่อย สิได้ถือหางมาเนาะมือนี่
โอ้ย
นี่ครับทางทางดีครับ
ผ่านครับ งามงาม ออกไปเลย
ดักปากหลุมเลยครับพี่น้องดักปากหูเลย นี่นี่ ตรงนี้ คนเขาดักหลายแล้วครับพี่น้อง ลองมาเบิ่งขี้เก่าเขามันสิยังบ่ ครับไม้หนึ่งครับพี่น้อง ปากกล้วยเลยครับ
สีเป็นสีได้ทำให้เลย อันนี้ไปวินคนไป
เบิ่งเขาเบิ่งเขาหากินเบิดแล้วบ่ท่านนี่
ค่อยเติมน้ำพริกอยู่หรอกเพิ่งเห็นแล้วมา จำซอยไปได้
หนูน้อยครับหนูตีนต่ำ ตัวกระดูกกระดูกพลอยๆครับ นี่
สวยงามเลย ได้รุ่นได้รุ่นเสียนี่ มันเป็นบ่วงครับเป็นบ่วงมันบ่คือหรอก อืม
ไปกันต่อแล้วครับพี่น้อง พออีกไม้หนึ่งครับพี่น้อง ผ่านแจกกำลัง ดักครับพี่น้อง เหยื่อข้าวโพดมานี่
ไป เป็นแมวหรือเป็นเสือ อย่างนี้แล้วก็แหมไอ้หำต้นนะว่าช่องเท้ากิน
นี่ครับหมายหนึ่งครับพี่น้อง หมายนี้แปลนตะเลเลยครับนี่ บ่เป็นหนูก็เป็นจนฟ้อนนะครับนี่
สวยงามจังเลย
สิได้หิวหางจักหางบ่
อันนี้ตอนน้ำพริก เหม็นแล้วว่ะ ของมันได้ดู มาเปรียวกินอ่ะจำได้ปะ
อืม นี่ครับหมายหนึ่งครับพี่น้อง หนูใหญ่ครับพี่น้องอยู่นี่ครับ มันเป็นป่าหญ้าคาครับ ผมว่าบ่ผ่านแล้วนี่ แม่นบ่เส้นแจ็ค
นี่ครับ
ผ้าผ่านแจ็ค
ของมันอยู่ในรู
มาไปมามันคือว่าครับแต่ว่าคนก็ดักหลายครับพี่น้อง คนดักหลาย มันเดี๋ยวไปมันมีแต่ขาวไปแลน หมายเขา งานไปมามันครับพี่น้อง สิได้ หิวหางบ่จักหาง ครับพี่น้องหมายสุดท้ายครับพี่น้อง จะรอรุ่น ตอนแรกครับพี่น้องมายามตอนแรกครับพี่น้อง
อ๋อมันนี่มายามหนูนะครับพี่น้อง
เมื่อคืนบ่ได้มาเนาะเมื่อคืน
เมื่อคืนมาชิมาเราเมาเรา
<laughs> บ่ได้มา
<laughs> ผิดพลาดเลย
ไปครับไปเบิ่งหมายแรกสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง
วางแผนยังมีมาชิมา เมา มันตก
ผ่านแจ็คผ่านมาเนาะมื้อนี้ เฮ้ยแล่นนี่แหละมันยามเช้าก็ได้
เห็นเมีย
นี่ให้มันหนูน้อยแล่นอยู่นี่ ก็บ่วงบ่วงเขาก็บ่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 ถึกบ่ผ่านว่ะ
บ่กินบ่เข้าเลย
สิได้ หิวหางบ่เข้านอมื้อนี้ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมาเบิ่งหมายต่อไปครับพี่น้อง หมายนี้ก็ มาทำงาน
เออไม่
หมานบ่น้อมื้อนี้ บ่มาก็ถือว่ามาชมบรรยากาศครับพี่น้องนี่บรรยากาศ ทางไหนทางหน้า ตะเวนกำลังสิขึ้นครับพี่น้องนี่ บรรยากาศเสียงนกเสียงกาฮ้องครับ นี่ครับเขาว่ามือมือไม้หัดครับพี่น้องหัดครับ เที่ยแรกครับที่ที่มาดักหนูนี่ครับพี่น้อง ในรอบ เป็นสิบปีแล้วครับ
โอ้เหมือน
มาหลาโพดครับพี่น้องคน เขาหาเบิดแล้วครับพี่น้องเขาหาละ
พันหนึ่งผมใส่อยู่นี่
ครับพี่น้องไปเบิ่งหมายต่อไปครับ ครับหมายนี้ก็ มาทำงานครับพี่น้อง มันก็มีเลยครับพี่น้องแต่ว่า จั่งใดบ่กิน ข้าวโพดบ่ทำงาน อีกสี่หาหลังครับพี่น้อง เราลุ้นเบิ่งแต้มแรกสิมาบ่ บ่ได้ก็ถือว่ามา ชมบรรยากาศครับพี่น้อง ตะเวนกำลังขึ้นครับนี่ ไม่ทำงาน
เงินเดียวเลยเนาะไม่เห็นเลย
งานนะ หญ้าหลายหญ้าคาหกนี่มันน่าสิ หรือว่าคน เขาเอาไปกินเบิดแล้ว เขาไปกินเบิดแล้ว มาทำงาน บ่หมานครับพี่น้องมื้อนี้ พาดแจ็คบ่หมานแล้วมื้อนี้ ไม้นี่ก็บ่ทำงานครับพี่น้อง นี่นี่คือสีแห้วครับพี่น้อง มือใหม่หัดขับครับเพื่อให้หัดหัด หางบ่วงครับบ่
โอ้ยเอาบัวไปแกงปลาเดี๋ยววะ นี่คือสิได้บัวแล้วพี่น้องเลย
เอาบัวไปแกงปลาเอาดิ มันยังหายากแต่หนู เอา หาปลาวะ
อีนี่สิลงเอาได้วะ
ลงไว้แล้วหนาว ไม้นี่ก็
นิ่มซิ่ง
นิ่มซิมมาทำงาน
เปียวบัว เย้
ครับพี่น้องบ่หมานครับไปยังมื้อนี้ครับ
นี่เป็นหลังของวัวจะเนี่ย
ฮะ โอ้เรื่องนึงหั่นเลยข้าวโพดข้าวโพดบ่ทำงานครับมื้อนี้
เปียวเปียวบัวดีกว่าวะ
เดี๋ยวบัวกันไป ครับพี่น้องพานแจ็คบอกว่าเปลี่ยนแผนสองพะนะครับ เก็บบัวบัวไป ใส่ แกงปลาต้มปลาพะนะ
หัดหัด เดี๋ยวก็นอนแผนสองแผนแผนแผนสอง
หนูหนูอยู่ในหูมันหายากพะนะ นี่แหละเอาบัวนี่อยู่ในน้ำนี่อยู่ ไปใส่แกงปลาพะนะ
เออ จึง แก้วไอ้ไม่ได้ใหญ่บัวเนี่ย
บ่บ่บ่คันแก่ดอก
ได้ยินปะ
ปอกเปลือกมัน
มันน้ำเป็นน้ำหนักนี่เนาะน้ำนี่มันก็ลึกมันก็เหี่ยวเนาะ
อืม
อ๋อ
นี่แนวได้
เนื้อฉีด
<laughs>
ไปไอ้คนพี่น้องไอ้ของเมียบ้านที่ไรกันไอ้บัวไปเลย
ครับครับครับพี่น้องคลิปนี้ก็ มานี่ครับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ ช่อง YouTube ชิดเมืองอาจ Channel ได้แล้วครับพี่น้องเข้าไปกดไลค์กดแชร์ติดตามให้นะ พอให้ได้มีเงินเดือนเดือนดาวต้องขอได้ครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องทุกคน ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์มืออื่นมือฮื้อนี่ครับ
เก็บจะจนจะไข่ จะไข่กับพ่อมันบ่รวยก็ได้
คลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ
ครับ